สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ได้ร่วมสร้างประติมากรรมน้ำแข็งแนวคิด ปานินของพ่อหลวง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2563 เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาที่พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้กรุงเทพมหานคร หรือมิวเซียมสยาม ได้มีการสร้างประติมากรรมน้ำแข็งรูปปลานิลของพ่อหลวง จากทีมแกะสลักหิมะนานาชาติ ที่เป็นแชมป์โลกจากการเข้าร่วมการแข่งขัน ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนำทีมโดยดร.พงศักดิ์พลทาแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชน รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าชมงานไวยใสปล่อยพลังปังสุดใจได้รับชมกัน เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2563
ก็คือชื่อผลงานก็คือปลานิลพ่อหลวงนะครับ ก็คือ ปลานิล มันเป็นปลานิลที่พระองค์ทรงพระราชทานให้เลี้ยงครับ แล้วก็กลายเป็นปลาที่ คนไทยเลี้ยงแล้วก็มีรายได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็เริ่มแรกก็เราจะมีแบบครับผมจะมีแบบแล้วก็เอาไปทาบกับน้ำแข็งแล้วก็ร่างเป็นฟอร์มย่อยๆก่อนครับแล้วก็ค่อยเอาออกทีละชิ้นทีละชิ้นเป็นรูปทรง ง่ายๆก่อนครับผมจากนั้นก็เพิ่มรายละเอียดเข้าไป ครับ
ใช้เวลาแกะสลักประมาณเท่าไหร่
ประมาณ3 ชั่วโมงได้ ครับผม
สำหรับประติมากรรมน้ำแข็งชิ้นนี้เป็นการเล่าเรื่องปลานิลของพ่อหลวงเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้